ตุ่มนูนลักษณะสีเดียวกับผิวหนัง หรือมีลักษณะออกอมเหลือง อยู่บริเวณรอบๆข้อหรือใบหู เป็นหนึ่งในภาวะที่พบบ่อย วันนี้จะมาพูดถึงผื่นจากโรคเกาต์หรือ Gouty tophi ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงผื่นชนิดหนึ่งค่ะ ที่เกิดจากโรคเกาต์ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมักจะเป็นในคนไข้ที่เป็นข้ออักเสบโรคเกาต์เนี่ยเป็นมานานกว่า สิบ ปี เป็นระยะเวลายาวนานหรือคุมโรคได้ไม่ดี และมีอาการทางผิวหนังตามมาค่ะอาการแสดงของผื่นนั้นส่วนใหญ่เป็นในผู้ชายนะคะ อยู่ระหว่างอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ ลักษณะผื่นก็คือเป็นลักษณะตุ่มนะคะ อาจจะเป็นตุ่มนูนๆ อยู่บริเวณที่เป็นรอบข้อหรือใบหู ลักษณะจะเป็นสีเดียวกับผิวหนังก็ได้ หรือเป็นลักษณะสีที่ออกอมเหลืองก็ได้ โดยอาจจะมีน้ำใสๆแตกออกมา หรือเป็นลักษณะสีขาวขุ่นคล้ายชอล์กที่เขียนหนังสือออกมาได้ค่ะสำหรับการยืนยันการวินิจฉัยนั้นหนึ่งก็คือมีอาการทางผิวหนังที่เข้าได้ตามที่กล่าวไปค่ะ แล้วก็การตรวจยืนยันก็คือการตรวจเลือดค่ะ ดูระดับ uric acid ในเลือดนะคะ หรือกรดยูริกในเลือด และอาจจะนำสารคัดหลั่งในรายที่มีมาตรวจเพิ่มเติมทางห้องปฏิบัติการค่ะสำหรับการรักษานั้นถ้ายืนยันการวินิจฉัยเรียบร้อยก็จะเน้นไปในแง่ของการได้ยาลดเรื่องของกรดยูริกค่ะ ผื่นที่เกิดจากโรคเกาต์นั้นเป็นหนึ่งในผื่นที่พบเจอได้เรื่อยๆค่ะ ในบางรายของคนไข้ไม่เคยรู้เลยว่าเป็นเกาต์มาก่อน อันนี้คงต้องตรวจวินิจฉัยและเข้าสู่การรักษาให้เร็วที่สุด แต่ในรายที่รักษามายาวนานแล้วอาจจะยังรักษาควบคุมระดับได้ไม่ดีเกิดภาวะแทรกซ้อนทางผิวหนังขึ้นมา ก็แนะนำให้พบแพทย์เพื่อเข้าสู่การปรับยาและเข้าสู่การรักษาที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ